สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ขอบ สิบแปด สวยๆนะคะ ชุดนี้เป็นยางดีสโตนนะคะ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบสาม ค่ะ ของแถมครบชุดเลยนะคะ แลกเทิร์นล้อเดิมขอบ สิบหก นะคะ เสริมหล่อเป็นล้อขอบ สิบแปด พร้อมยางสวยๆค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องทีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จะมีล้อใหม่นะคะ ล้อมือสอง ยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ มีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบหลายชุดเลย มีล้อเข้ามาใหม่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ทั้งสี่ชุดเลยนะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้นะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด ได้นะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะรีวิวทั้งสี่ชุดนี้ให้ดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ